เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนการศึกษาเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เพราะการเรียนรู้ไม่สามารถหยุดยั้งได้ และการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ แน่นอนว่าเราค่อนข้างที่จะคล่องเรื่องเทคโนโลยี แต่สำหรับนักศึกษากศนของเราบางกลุ่มเนี่ยยังขาด โอกาสแล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นอายุ หรือว่าข้อจำกัดทางฐานะทางการเงิน เราจะมีวิธีการจัดการกับข้อจำกัดนี้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรคะ
ด้วยความที่สถานการณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก แล้วก็เป็นผู้เพิ่มโอกาสทางการศึกษา เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนการ การจัดการศึกษา อย่างตัวของครูมินเองอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างที่จะคล่องแคล่ว ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ การผลิตสื่อ หรือการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอ creator ต่างๆ ครูมินก็จะเรียกได้ว่าดูกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาของเราก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีข้อจำกัดด้านใดบ้าง อย่างถ้าเป็นนักศึกษาวัยรุ่นที่เขามีความคล่องแคล่วในการใช้เทคโนโลยี แต่ว่ามีข้อจำกัดทางในเรื่องของฐานะการเงิน หรือในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้ใช้แบบใช้แบบรายเดือนนะคะ ใช้ที่แบบสามารถใช้ได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องทำสื่ออย่างเช่นเว็บไซต์นะคะกศน.หนองบัวลำพูเราเองเนี่ยก็มีการทำเว็บไซต์ที่เป็นระบบเรียนออนไลน์นะคะลำพูออนไลน์ Learning Center ให้กับนักศึกษาเข้าไปเรียนออนไลน์นะคะ ในนั้นก็จะมีทั้งแบบทดสอบก่อนเรียน มีเนื้อหา มีใบงาน แล้วก็มีแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งครูมินเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแอดมินของจังหวัดหนองบัวลำพูที่ไปพัฒนา ระบบเรียนออนไลน์ตรงนี้นะคะครูมินเองก็มีการทำอีบุ๊กอะค่ะ ก็ทำเป็นเนื้อหาความรู้แล้วก็อัพลงไปในเว็บไซต์ แล้วก็ลิงก์เข้าไปทางเพจ Facebook ครูกศน.อำเภอสุวรรณคูหาให้นักศึกษาเข้าไปศึกษา รวมถึงมีการทำเว็บไซต์รวบรวมสื่อการสอน เกมการสอนให้นักศึกษาเข้าไปเล่น เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ เรียกได้ว่ามีความเพลิดเพลินในการเรียนรู้นะคะ ที่แบบแตกต่างแล้วก็ตอบสนองความต้องการของตัวเอง ส่วนในกลุ่มของผู้สูงอายุอะค่ะ ข้อจำกัดทางเทคโนโลยีเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ได้เหมือนกับวัยรุ่นที่มีข้อจำกัดแค่ด้านฐานะหรือด้านอินเทอร์เน็ต ข้อจำกัดของผู้ใหญ่หรือนักศึกษาที่มีอายุขึ้นมานิดนึงอะค่ะ เขาจะใช้เทคโนโลยีไม่คล่องแคล่ว ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องมีการลงพื้นที่ไปสอน จะต้องเข้าเรียนออนไลน์ยังไง ถ้าคนไหนที่มีศักยภาพมากพอในการเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ครูมินก็จะให้เขาเข้ามาเรียนออนไลน์กับครูมินผ่านทางแอปพลิเคชัน True V Room นะคะ ชื่อห้องเรียนว่าครูมิน V Room แต่ถ้านักศึกษาท่านไหนที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนออนไลน์ได้จริงๆ ครูมินก็จะลงพื้นที่เหมือนเดิมเลย เราต้องมีการลงพื้นที่เพราะว่าถ้าไม่ลงพื้นที่นักศึกษาก็จะไม่ได้เรียนออนไลน์และไม่ได้เรียนอะไรเลยนะคะ เราก็จะต้องลงพื้นที่ไปสอนว่าการเข้าระบบเรียนระบบเรียนออนไลน์ แอล โอ อาร์ ซี ของจังหวัดหนองบัวลำพูเราเนี่ยต้องเข้าเรียนยังไง แล้วนักศึกษามีเรียนวิชาอะไรบ้าง ครูมินก็จะเข้าไปสอนตรงนี้ แล้วก็ไปช่วยเติมเต็ม ข้อจำกัดตรงนี้ค่ะ
แน่นอนว่าการศึกษาของกศนเนี่ยเน้นการนำไปใช้ได้จริง ปฏิบัติได้จริง หรือบางทีอาจจะไม่ใช่การเรียนการสอน แต่ว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยน ถกปัญหาเพื่อหาทางแก้ไข หรือเพื่อต่อยอดอาชีพที่นักศึกษากำลังทำอยู่ ในฐานะที่เราเป็นครูนะคะ เราจะเข้าถึงเทคโนโลยีหรือว่าข่าวสารความรู้ได้มากกว่านักเรียนอยู่แล้ว เราจะมีวิธีการที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องที่นักศึกษาสนใจได้อย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียกได้ว่านักศึกษากศนก็มีศักยภาพแล้วก็ประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันค่ะ ถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ในด้านการใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูง ส่วนอีกช่วงวัยหนึ่งที่เป็นวัยกลางคนจนไปถึงผู้มีอายุเขาก็จะ มีภูมิปัญญา มีความเป็นปราชญ์ชาวบ้าน มีภูมิปัญญาต่างๆที่เราเองที่เป็นคนรุ่นใหม่หรือเป็นครูพันธุ์ใหม่เนี่ยก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างที่เขาทำเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยก็จะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร แล้วสิ่งที่เรามีคืออะไร เรียกได้ว่าเป็นการรู้เขารู้เรา เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้จัดการศึกษาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยนำไปใช้ในการสอบ แต่เราอยากจะจัดการศึกษาเพื่อให้เขาได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ครูกศนก็เลยกลายเป็นเหมือนผู้อำนวยความสะดวกไม่ใช่คนที่ให้ความรู้อย่างเดียว แต่ว่ายังจะต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวก ยกตัวอย่างเช่น มีนักศึกษาที่เป็นกลุ่มทอผ้า เรื่องลายผ้า เรื่องการทอ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าครูพันธุ์ใหม่อย่างเราก็ ไม่ได้มีความรู้มากมายตรงนี้ แต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะศึกษาว่าสิ่งที่นักศึกษาทำเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ และเราจะช่วยพัฒนาเขาอย่างไรบ้าง ปกติแล้วเนี่ยขายผ้าในช่องทางไหน แล้วก็ดูว่านักศึกษาต้องการที่จะต่อยอดธุรกิจการทอผ้าของเขาไหม เราก็เข้าไปแนะนำในส่วนนี้ ลงขายออนไลน์ได้ช่องทางไหนบ้าง และทำอย่างไร ปัจจุบันคนก็หันมาขายของออนไลน์กันมากขึ้น มีการส่งของส่งพัสดุรับพัสดุกันมากขึ้น เราก็อยากให้นักศึกษาของเราอะค่ะได้เข้าถึงโอกาสตรงนี้ โอกาสที่จะได้ขยายอาชีพ ได้เพิ่มมูลค่าของสินค้าที่ตัวเองทำขึ้นมา เราก็เลยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมนักศึกษาที่มีศักยภาพแล้วก็มีภูมิปัญญาของตัวเองอยู่แล้วเรียกได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่า ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับอย่างเดียวค่ะ
อยากให้สร้างความเชื่อมั่น มั่นใจ ไว้วางใจในศักยภาพของกศน ว่าเราสามารถบูรณาการการจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้พลาด ผู้ด้อย ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาได้อย่างแท้จริง
กศนเราเกิดมาเพื่อสร้างโอกาสและเพิ่มโอกาสทางการศึกษาอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกทางการศึกษา เราทำงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้การศึกษากับนักศึกษาและประชาชน ก็มีนักศึกษาหลายคนนะคะที่จบการศึกษาของเราแล้วไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีแล้วก็กลับมาเป็นกลับมาประกอบอาชีพเป็นนักการเมืองท้องถิ่น เพื่อพัฒนาพื้นที่ของเรา เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสังคมนอกจากเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ให้กับนักศึกษาประชาชนแล้ว เรายังช่วยเพิ่มบุคคลที่มีคุณภาพ ช่วยเพิ่มบุคคลที่มีศักยภาพในการบริหารงานพื้นที่ของเราอีกด้วยค่ะ เราก็รู้สึกภูมิใจในความเป็นกศน แล้วก็ภูมิใจกับบุคลากรทุกท่านที่เต็มที่กับการทำงาน การจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาแล้วก็ประชาชนจบไปแล้วเนี่ยได้องค์ความรู้อะไรบ้าง ได้นำไปใช้อะไรบ้าง เรามีการติดตามแบบนี้อยู่ตลอด ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษานอกระบบไม่ได้ด้อยค่า เพียงแต่ว่าเรามีรูปแบบในการจัดการ แล้วก็รูปแบบในการจัดการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าต่อให้ทุกคนจะหลุดออกมาจากในระบบแล้วมาอยู่นอกระบบ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษา อยากให้เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในการศึกษาของกศนเราว่าเราจะสามารถผลักดันคุณให้เป็นบุคคลที่มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้ ซึ่งการทำงานแล้วก็การจัดการเรียนการสอนครูกศนเราอะค่ะ มันก็จะสอดคล้องกับแนวคิดเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติอยู่แล้ว เพราะว่านักศึกษาเรามีความแตกต่างระหว่างบุคคล แล้วก็มีความเป็นปัจเจกบุคคลค่อนข้างที่จะสูง อีกทั้งก็ยังมีการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับรูปแบบการศึกษา ห้า ออน ของกระทรวงศึกษาธิการด้วย โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเน้นไปที่การจัดการศึกษาแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็ onsite แล้วก็ on demand อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะเรากศน จะไม่ทิ้งคุณไว้ข้างหลัง